ครับพื้นที่ตรงบริเวณนี้นะครับ เป็นพื้นที่ที่ปลูกกล้วยในส่วนของกล้วยน้ำว้านะครับหลายสายพันธุ์นะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เคย ทำมันมาก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก่อนที่เราจะปลูกกล้วยเนี่ยนะสิ่งหนึ่งที่เราต้องทำก็คือปรับสภาพหน้าดินก่อนนะครับ เพราะว่าทำมันสำปะหลังนี้ก็จะมีในส่วนของปุ๋ยเคมีอะไรต่างๆ เข้ามาเกี่ยวข้องค่อนข้างจะเยอะนะครับ ทั้งการบำรุงดินด้วยเคมีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว คือจะต้องปรับสภาพหน้าดินก่อนนะครับ โดยผมจะใช้ ปูนขาวเป็นตัวปรับสภาพหน้าดินนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับ ไปดูกันเลย
ในการปรับสภาพหน้าดินของดินที่นี่นะครับ ซึ่งผ่านการปลูกมันสำปะหลังมาแล้วนะครับ ซึ่งปลูกเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ผมจะใช้ปูนขาวประเภทโดโลไมต์นะครับ ในการปรับสภาพหน้าดินนั่นเองนะครับ คุณสมบัติของปูนขาวประเภทโดโลไมต์นะครับ ก็มีหลายอย่างเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเป็นข้อเป็นข้อนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เรามารู้จักปูนขาวโดโลไมต์ก่อนว่าหน้าที่เขาทำอย่างไรบ้างนะครับ องค์ประกอบเขาคืออะไรนะครับ ปูนขาวโดโลไมต์นี่เขาจะมีศัพท์ทางเคมีก็คือแคลเซียมแมกนีเซียมคาร์บอเนตนั่นเองนะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากปูนขาวธรรมดานะครับ ซึ่งปูนขาวธรรมดาเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นแคลเซียมไฮดรอกไซด์นั่นเองนะครับ แต่ทั้งสองอย่างนี้ แต่ทั้งสองชนิดนี้สามารถปรับค่า พี เอช ได้เหมือนกันนะครับ แต่ที่แตกต่างกันคือปูนขาวโดโลไมต์จะใช้เวลาในการปรับสภาพหน้าดินได้ช้ากว่าปูนขาวนั่นเองนะครับ ปูนขาวจะได้เร็วกว่านั่นเองนะครับ เพราะว่าค่า ซี ซี อี ที่แตกต่าง ประโยชน์ของปูนขาวในการปรับสภาพหน้าดินช่วยประโยชน์ได้หลายๆอย่างเลยทีเดียวนะครับ อันที่หนึ่งคือช่วยลดความเป็นกรดในดินหรือที่ว่าดินเปรี้ยวนั่นเองนะครับ ซึ่งสภาวะความเป็นกรดในดินนะครับ ค่า พี เอช ที่ต่ำกว่า ห้าจุดห้า นั่นคือดินมีปัญหานะครับ ซึ่งจะต้องปรับสภาพหน้าดินเลย และสิ่งที่สิ่งที่ผมใช้อยู่นี้ก็จะเป็นปูนขาวนั่นเองครับอ่ะเดี๋ยวส่วนตัวผมก็จะลงไปลุยเลยนะครับ ผมจะใช้ถังใบเก่าๆใบหนึ่งนะครับ ที่ไม่ได้ใช้แล้ว เพราะว่าเรามาใส่ปูนขาวเพื่อปรับสภาพหน้าดินนั่นเองนะครับ ต้องเอาใบที่ไม่ได้ใช้ดีกว่านะครับ เพื่อเป็นการลดต้นทุนนั่นเองนะครับ ก็จะทำการตักปูนขาวเลยนะครับ ก็จะโรยไปรอบๆนะครับ ทีนี้เรามาดูประโยชน์ของปูนขาวต่อด้วยนะครับ และอันที่สองนะครับ ช่วยเพิ่มแคลเซียมและแมกนีเซียมในดินนั่นเองนะครับ ปกติแล้วแต่ถ้าเราใช้ปูนขาวธรรมดานะครับ ปูนขาวธรรมดาจะไม่มีแคลเอ่อจะไม่มีแมกนีเซียมนะครับ เพราะว่าปูนขาวธรรมดาก็คือ แคลเซียมไฮดรอกไซด์นั่นเองนะครับ ส่วนปูนส่วนปูนขาวโดโลไมต์ก็คือ แคลเซียมแมกนีเซียมคาร์บอเนตนั่นเองนะครับ ทีนี้ผมก็จะทำการโรยไปรอบๆนะครับ ประโยชน์ข้อที่สามนะครับ ช่วยป้องกันโรคพืชต่างๆในดินนะครับ ซึ่งในดินนี้จะมีจุลินทรีย์อยู่สองประเภทนะครับ จุลินทรีย์ฝ่ายดีฝ่ายที่เป็นมิตรกับพืช กับจุลินทรีย์ที่เป็นศัตรูกับพืชนั่นเอง จุลินทรีย์ที่เป็นมิตรกับพืช เช่นเชื้อราไมโครไล จุลินทรีย์ไตรโคโรมาเป็นต้น ส่วนจุลินทรีย์ที่เป็นศัตรูกับพืชก็เช่นฟีซิเลียมและ ไฟทอปเทอร่าเป็นต้น ในจุลินทรีย์ที่เป็นศัตรูกับพืชไม่ว่าจะเป็นไฟทอปเทอร่าหรือว่าสารฟิซิเลียมก็เองก็ดี ซึ่งจุลินทรีย์ที่เป็นศัตรูกับพืชนี้เขาจะอยู่ในสภาวะดินที่ ค่า พี เอช ประมาณ ห้าจุดห้า พูดง่ายๆคือเมื่อสภาวะดินเป็นกรดเมื่อไหร่แล้วนะครับ สาร จุลินทรีย์ที่เป็นศัตรูกับพืชก็จะเข้ามาอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วในการใช้ปูนขาวในวันนี้นะครับ เพื่อปรับสภาพดินนะครับ ให้จุลินทรีย์ที่เป็นมิตรกับพืชเขาเข้ามาอยู่แทนนะครับ ซึ่งจุลินทรีย์ที่เป็นมิตรกับพืชเขาจะอยู่ในดินที่มีค่า พี เอช ประมาณ หกจุดห้า หรือว่า เจ็ด นั่นเองนะครับ จะทำให้จุลินทรีย์ที่เป็นมิตรกับพืชเจริญเติบโตได้ดีนั่นเองนะครับ นั่นคือเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำไมเราต้องปรับสภาพหน้าดินนั่นเองนะครับ จริงๆแล้วในส่วนของปูนขาวไม่ได้กำจัดเชื้อที่เป็นศัตรูกับพืชโดยทางตรงนะครับ แต่ปูนขาวนี่คือกำจัดเชื้อ ไม่ว่าจะเป็นฟิซิเลียมหรือว่าไฟทอปธอร่านี่ ในการกำจัดพืชพวกนี้นี่กำจัดพืชโดยทางอ้อมนั่นเองนะครับ ในเมื่อเราปรับค่า พี เอช เท่ากับ หกจุดห้า แล้ว จุลินทรีย์เหล่านี้นะครับ ที่เป็นศัตรูกับพืชเนี่ยจะเจริญไม่ได้ในพื้นที่ที่นั้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วใช้ปูนขาวในการกำจัดนะครับ แต่วิธีการใช้ปูนขาวของผมไม่จำเป็นจะต้องถี่มากนะครับ ให้ดูสถานะให้ดูสภาพของดินเป็นหลักนะครับ แต่ถ้าสภาพของดินอยู่ในสภาวะที่ค่า พี เอช อยู่ที่ประมาณ หกจุดห้า ขึ้นไปแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็น พื้นที่ที่เราไม่จำเป็นต้องใช้ปูนขาวบ่อยนั่นเองนะครับ ก็ใช้อย่างพินิจพิเคราะห์พิจารณานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ คลิปใหม่ๆจะได้นำเสนอท่านในระดับต่อไป และในการใช้ปูนขาวลองก็ขอให้ท่านศึกษาให้ดีนะครับ แล้วก็ใช้อย่างพินิจพิเคราะห์พิจารณานะครับ เพื่อผลประกอบเพื่อผลประโยชน์ต่อพืชของเรา แล้วก็เพื่อผลิตผลที่เราจะได้รับนั่นเองนะครับ ขอให้ท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ โชคดีทุกท่านครับผม